Spider-Man ก็เพิ่งเข้าฉายกันไปนะครับ แต่ว่าโควิดก็ยังไม่หายแล้วก็มี variant ใหม่ๆมาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นหลายๆท่านเนี่ยอยากจะสะสมตัว bucket ตัวของที่ระลึกจาก Spider-Man แต่ว่าบางทีเนี่ยเราก็สงสัยว่า เอ๊ะ เราไม่ได้ไปดูหยิบจับที่หน้าโรงหนังเหมือนแต่ก่อนเนี่ย product มันจะเป็นยังไง ทั้งขนาดวัสดุสีสันการลงสี เพราะฉะนั้นคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาแกะกล่องเป็น bucket หัว Spider-Man จากเมเจอร์ส่งมาถึงร้อนๆ เมื่อสักครู่นี้ไปชมกันเลยครับผม สวัสดีครับ พบกับผมผ่องธนวัฒน์พงษ์คณะเจริญกับ PGS OON Channel ของเราทำรีวิวสินค้าเกี่ยวกับเทคโนโลยีมากมายนะครับ อาจจะมีของเล่นมาปะป้ายแบบวันนี้นะครับ ของเล่นของที่ระลึกจาก Spider-Man No Way Home นั่นเอง โดยที่ Product เป็น bucket ใส่ popcorn อันใหญ่ ก็ราคาอยู่ที่ประมาณ สามร้อยหกสิบถึงสี่ร้อย บาทแล้วแต่รุ่นนะครับ เข้าไปลงไปดูกันได้ที่ลิงก์ใน description ด้านล่างได้เลยนะครับ สั่งซื้อผ่าน Shopee มาส่งถึงบ้านเลยค่าส่งก็ไม่แพงเลยนะครับ แค่ ห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง ไม่พูดพร่ำทำเพลงเรามา แกะดูกันเลยนะครับ ตัวนี้ผมสั่งมาเป็นสีดำแล้วก็สีแดง โดยสีดำเนี่ยผมสั่งมาสองอันคิดว่าจะเอามาโมนะครับ เอาลองเอาพวก อีพ็อกซี่ใส่ตรงรอยต่อแล้วขัดแล้วทำสีดูให้มันเป็นเหมือนกับเป็น statue อันจริงๆไปเลย ตรงนี้ทางเมเจอร์เขาก็บอกให้เราถ่ายวิดีโอเวลาแกะกล่องด้วยนะครับ เพื่อที่เป็นหลักฐานในกรณีที่สินค้ามีการเสียหาย โอ้ หัวมันอันไม่ใช่เล็กๆเลยนะครับ อันเท่าขนาดหัวคนจริงๆเลย ทีแรกตอนสั่งไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้ สีแดง สีดำ อ่ะเดี๋ยวอันนี้เก็บไว้มออันหนึ่ง โอเคครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูด้านในกันเลยนะ เริ่มจากสีแดงก่อนแล้วกันนะครับ นี่นะครับ ตัวหัวเนี่ย เป็นขนาดไซส์เท่าหัวคนจริงๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองเทียบให้ดูกับไซส์ของหัวผมเองนะครับ เนี่ย ใหญ่มากๆนะฮะ ทั้งสองอันเลยไซส์เท่ากันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอันแดงกันก่อนดีกว่านะครับ นี่นะครับ คงอาจจะวายไม่พอเลยเพราะมันอันใหญ่มากนะครับ ตัวสีแดงเนี่ยดูในรูปในภาพนะครับอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับแต่ว่าตัวจริงเนี่ยดูสวยงามมากเลยทีเดียว นะฮะดูสวยสมจริงเหมือน เหมือนในหนังเลยตัว วัสดุทั้งหมดเป็นพลาสติกนะครับอย่างที่ทราบกันแล้วก็ที่ด้านหลัง ตรง รูตรงนี้ก็เป็นสกรู ยึดติดระหว่างชิ้นหน้ากับชิ้นหลังของตัวโมเดลนั่นเองแล้วก็ที่ตรงคอ หลังสุด มีตา Spider-Man No Way Home แล้วก็ที่ด้านล่างจะมองยากนิดหนึ่งนะ เป็นตา Major Cineplex พวกรายละเอียดต่างๆนะครับ Made in China Marvel ลิขสิทธิ์แท้นะฮะแล้วก็ที่ด้านบนเป็นฝา เปิดสำหรับที่เราจะเอาไว้ใส่ popcorn นั่นเอง ในส่วนของตรงลูกตาตรงนี้ก็เป็น พลาสติกไม่ใช่เป็นสีทาเฉยๆนะครับเป็นพลาสติกอีกชิ้นหนึ่ง ประกอบเข้าไปจะสังเกตที่จากด้านในตรงนี้เป็นพลาสติกอีกชิ้นหนึ่ง แปะเข้าไปแล้วก็ส่วนสีขาวตรงนี้เป็น สีที่ทาอยู่บนพลาสติกชิ้นนี้อีกทีหนึ่งนะครับตัว texture เนี่ยก็เป็นลายตาข่าย ตัวโมเดลเนี่ยคอลงมาถึงตรงฐานตรงหน้าอกนิดๆแล้วก็มีไหลมาให้หน่อยๆนะครับเวลาตั้งโชว์เนี่ยมันก็ ดู สวยงามเรียกว่าถ้าเราไปซื้อเป็นโมเดล Spider-Man เท่าขนาดจริงอย่างนี้เนี่ยราคาสี่ร้อยกว่าบาทเนี่ยเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับโดยเฉพาะตัวแดงเนี่ยอยู่ที่สามร้อยหกสิบบาทเท่านั้นเองแล้วก็ยังเหลืออยู่ด้วยนะครับใน Shopee นะสำหรับตัวแดงแต่ตัวดำเนี่ยรู้สึกจะหมดเกลี้ยงไปแล้วนะเรามาดูที่ตัวสีดำกันบ้างนะฮะ อย่างนี้เรียกว่าไม่เสียดายเงินเลยทีเดียวนะครับทีแรกคิดว่ามันจะอันเล็กกว่านี้สักครึ่งหนึ่งอ่ะอันนี้มันอันเท่าหัวคนจริงๆเลยอ่ะ สุดยอดเลยนะครับ อ่ะเรามาดูที่ส่วนอันสีดำกันบ้างก็ในสัดส่วนของขนาดเนี่ยเป็น โมนอันเดียวกันเลยนะครับทั้งตัวลวดลาย การประกอบ ทุกอย่างมาจากโมนอันเดียวกันเลยแต่ว่าที่อันนี้เนี่ยตัว Product ใช้พลาสติกสีดำมีเพิ่มเติมก็คือมีการลงลายสีทองตาม ลวดลายของชุด Spider-Man เข้ามาด้วยนะครับ เรามาลองดูตัวสีดำกันใกล้ๆ อาจจะมีพวกร่องรอย การประกอบสกรูที่ด้านหลังเหมือนกัน อ่าแล้วก็ที่ตัว ลูกตาก็เป็นพลาสติกแยกชิ้นนะครับตัวสีดำที่ผมได้มานี่ตัวสีอาจจะไม่ค่อยเรียบร้อยสักนิดนึงนะที่ด้านหลังก็จะเป็นตาสัญลักษณ์ No Way Home เหมือนกันก็สติกเกอร์ เหมือนกันเปียบๆทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ ตั้งโชว์ได้เลยนะครับตัวสีดำเนี่ย เรียกได้ว่าถ้าเรา เอาพุตตี้มาโป๊แค่รอยต่อด้านบน แล้วก็ตัดตรงนี้ออก แล้วก็เอาสีดำเก็บงานเนี่ย ก็จะดูเนียนมากๆเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าตัวการลงสีสีทองเขาที่ลงมาเนี่ยมันก็ ถึงไม่ค่อยเรียบร้อยมาก แต่มันก็ดูโอเคอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าตัวสีแดงเนี่ย ถ้าเราจะลงสีด้วยก็จะอาจจะต้องทำงานเยอะกว่าหน่อย เพราะว่าสีแดงเนี่ยอาจจะหาเฉดที่ มันตรงกับเขามาเป๊ะๆยากอาจจะต้องลงสีใหม่ทั้งอัน เจ้าหัวสไปเดอร์แมนสองอันนี้จากเมเจอร์ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ เหนือความคาดหมายที่ผมคาดหมายเอาไว้